พลิกกลับมาบวกเฉยครับ หลังจากมีการรายงานตัวเลข Nonfarm ADP ออกมานะ ซึ่งตัวเลข Nonfarm ADP เนี่ยคือตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรนั่นเอง ซึ่งรายงานออกมาอยู่ที่ สี่หมื่นสองพัน ตำแหน่งครับ มากกว่าที่คาดการณ์ที่ สามหมื่นสองพัน ตำแหน่ง ซึ่งเรื่องนี้ทำให้นักลงทุนเนี่ยมองว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยยังมีความแข็งแกร่ง แล้วก็ทำให้ตลาดหุ้นวันนี้พลิกกลับมาบวกได้หลายตัวเลยทีเดียว ซึ่งผมมองว่าตัวเลข Nonfarm ADP เนี่ยสามารถเอาไปอ้างอิงกับตัวเลข Nonfarm Payroll ได้ด้วยนะ รวมถึงเฟดเนี่ยอาจจะมีการใช้ตัวเลข Nonfarm ADP เนี่ยในการคาดการณ์การลดดอกเบี้ยในเดือนธันวาด้วยครับ ซึ่งผมมองว่ามันอาจจะลดดอกเบี้ยได้ยากขึ้นหรือเปล่า เนื่องจากว่าตัวเลขเนี่ยมันออกมาแข็งแกร่งกว่าที่คาด ซึ่งเรื่องนี้ก็อาจจะต้องติดตามในส่วนของตัวเลข Nonfarm Payroll ในวันศุกร์นี้ด้วยเนาะ ใครคิดเห็นกันว่ายังไงเกี่ยวกับข่าวตัวเลข Nonfarm ADP เนี่ยสามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ แล้วก็สาเหตุที่ทำให้ตลาดหุ้นวันนี้มันกลับมาบวกเนี่ยจะเป็นเฉพาะตัว Nonfarm ADP อย่างเดียวหรือเปล่า หรือมีเรื่องอื่นด้วย คอมเมนต์มาคุยกันได้มาแชร์กันครับ